เป็นยังเป็นยังอีก
ฝากข่าวหยังส่งถึงบ้านวะ ฮะ
เก็บพริกเก็บพายกันแล้วเห็นมัน ลำบากลำบนบ่
นี่ล่ะลูกเอ้ยเงินที่ลูกไปเที่ยวกรุงเทพแล้วก็ <laughs> ได้มาจังซี่ล่ะ <laughs> แม่นบ่ มึงเอาโลดโซสิได้มาแต่ละบาท
ลูกเที่ยวไป
ลูกกับเมียกิน KFC มื้อนี้ห่อข้าวกับหยังล่ะมื้อนี้
กับลูกชิ้นนะ ว่ากินลูกชิ้น อีเมีย กินบ่พริกอะ
เนื้อเน่าก็ใส่ให้เขาเนาะ
ใส่ละ หาที่โลยังตัดหมอยาไปน้ำเนี่ย
ว่าอันนี้สิ
หมอยาแล้วเป็นคนดังนะ